หยุด เดี๋ยวแม่กลับมาเดี๋ยวแม่กลับมา
กำลังแปลภาษาควาย
อู้แม่ได้พกกล้วยมาไหมฮะ
หยุด
อุ้ย เบรกแทบไม่ทันเลย
เดี๋ยวแม่กลับมาเดี๋ยวแม่กลับมา
ได้ฮะเดี๋ยวยิ่งใหญ่รอตรงนี้แหละ
ทำแม่หาย
ฮะ
ให้ช่วยหาพาโชค
ฮะ พระโชค
นู่นนู่นกระดิ่งอยู่ทางนู้น พาโชค
พระโชค
ไม่ใช่ทางนี้พาโชคลูกอยู่นี่
พระโชคหายอีกแล้วอ่ะพระโชคลูกอยู่นี่
เดี๋ยวแม่ไปตามหาก่อนแม่ว่าแม่ได้ยินเสียงอยู่ทางนี้
ยิ่งใหญ่อารมณ์เสียกล้วยก็ไม่ได้กินแม่ยังจะหายไปอีก
ไม่ใช่เหรอ นู่นไงนั่นน่ะ นู่นเขาอยู่นู่นยิ่งใหญ่ไปเร็ว นู่นนู่นนู่น ไปเร็วนู่นแม่อยู่นู่นนู่น
แล้วแม่ได้พกกล้วยมาเปล่าอ่ะ
เชิญค่ะ เห็นยัง
อ๋อเห็นแล้วฮะ
ส่งเสียงหน่อยเร็ว นู่นน่ะ ไปวิ่งเลย
ยิ่งใหญ่เจอแม่แล้วแต่ว่ายังไม่เจอกล้วยเลยโอ้ยยิ่งใหญ่น้ำตาลตก
นู่นน่ะ ไปวิ่งเลย เออนั่นน่ะ
เจอพาโชคแล้วแต่ว่าก็ยังไม่เจอกล้วยอยู่ดีอ่ะ
เอาจำแม่ไม่ได้ซะแล้ว
แม่หายิ่งใหญ่หุนหวย
อะไรมันยังไม่พอใจอะไรอีกเนี่ยฮะ เฮ้ย งงแงอะไรแล้ว
ยิ่งใหญ่จะกินขนม
หยุด ไม่มี
โอ้ย
งั้นเจอกันที่หน้าต่าง
โอเคฮะเดี๋ยวยิ่งใหญ่ตามไป
หน้าต่าง มายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มาหน้าต่าง
จริงเหรอได้กินจริงๆเหรอ
ก็ขนมมันอยู่ที่หน้าต่าง เป็นอะไรครับไหนบอกแม่มาสิ
ไม่ต้องบอกแล้วฮะได้กินแล้วได้กินที่ต้องการแล้วฮะ
กล้วยสดหมดไง รอแป๊บหนึ่ง กำลังหยิบอยู่นะ
หย่อนมาเลยฮะ ชีวิตดีๆที่ลงตัว
โอ้ย งอแงจังเลยวันนี้ฮะเป็นอะไร
ใหญ่โอเคแล้ว
หาแม่ไม่เจอก็โวยวายอะไรอะไรก็โวยวาย
โอ้ยแม่เปิดโหมดที่บ่นอีกแล้วหนีก่อนดีกว่าตะกี้แม่หายไปไหนมายิ่งใหญ่เรียกแม่ก็ไม่หันไม่ตอบเลย
เขาชอบกล้วยสดมากกว่า อินทผลัมไหมอะ ดูมันงอแง
ไม่งงแงแล้วยิ่งใหญ่หายแล้ว
เป็นอะไร แม่ทำผิดอะไรเนี่ย
ผิดที่แม่ไม่ให้กล้วยยิ่งใหญ่นี่แหละ
ตุตะ
ออกจะหุ่นดีแม่พูดมาได้อุ้ยบูบี้เก่ง
สวัสดีค่ะ พวกเราคือกาลครั้งหนึ่งฟาร์ม ฟาร์มสำหรับเลี้ยงสัตว์ใหญ่ไถ่ชีวิต เด็กๆทุกตัวที่นี่จะได้อยู่อย่างมีความสุขไปจนวันสุดท้ายของชีวิตเลยค่ะ หากท่านใดรักและเอ็นดูเด็กๆที่นี่ สามารถสนับสนุนพวกเราด้วยการอุดหนุนสินค้า หรือสมัครโปรแกรมสมาชิกรายเดือนได้เลยนะคะ สมาชิกเดือนละ 69 บาท เป็นค่าอาหารอิ่ม 1 วันของสัตว์ 1 ตัว แล้วแม่ต๊อบจะทำคลิปน่ารักน่ารักเป็นการตอบแทน ให้เด็กๆช่วยฮีลใจ สร้างความสุขและรอยยิ้ม แบบที่ต๊อบได้เห็นพวกเขาทุกวันเลยค่ะ ต๊อบอยากให้ฟาร์มนี้อยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมั่นคง และถ้าต๊อบได้รับการสนับสนุนที่มากเพียงพอ เราก็จะสามารถช่วยเหลือสัตว์เพิ่มเติมได้ค่ะ แม่ต๊อบก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคน
ไงก็ขอบคุณด้วยฮะ
ที่เอ็นดูยิ่งใหญ่กับพาโชค แล้วก็พี่ๆวัวทุกตัวที่นี่เลยค่ะ